สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กิจกรรมการเรียนการสอนสังคมศึกษา บูรณาการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของสารเสพติดให้โทษนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมในเรื่องของให้นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการ์ตูนอ่าให้ข้อคิดสะท้อนคติสอนใจเกี่ยวกับกฎหมายสารเสพติดให้โทษ เดี๋ยวให้นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอฉบับนี้ เรื่องนี้และให้นักเรียนได้สรุปแนวคิดหรือความรู้ที่ได้รับ พร้อมทั้งบอกอ่า วิธีการนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรา ลงไปในกระดาษ เอ สี่ ให้อยู่ในรูปแบบแผนผังความคิด โดยเขียนหัวข้อตรงกลางว่า กฎหมาย กฎหมาย สารเสพติดให้โทษค่ะ
นั่งอ่านข้อความมือถือเล่นไลน์ที่แม่ส่งมา มีข้อความขึ้นว่า คืนนี้แม่กลับดึกไม่ต้องรอนะจ๊ะ ครับ เด็กชายบีเดินเข้ามาทัก ชวนไปเที่ยวบ้านเพื่อน มาใครมาเนี่ยภายในห้องมีคนสี่คนนั่งตามจุดต่างๆ สภาพร่างกายทรุดโทรมผอมแห้ง อ่อนเพลีย เกียจคร้าน สกปรก ท่าทางเซื่องซึม จิตใจไม่ปกติ สักมวนไหมเพื่อน ลองปะ สูบฉันสิ เฮ้คลายเครียด ไม่ติดหรอก ใครๆเขาก็สูบกัน ฟันเหลืองพอจน มีรอยย่นที่หน้าเล็กน้อย มีเสียงไอคอกแคกเป็นเอกลักษณ์ แบบเนี้ย ก่อนจะโชว์ฟันผุที่ทั้งดำ หน้ากร้านกว่าวัย มือถือซองบุหรี่ที่มีภาพมะเร็งปอด กล่าวคำว่า confirm เด็กชายเอสีหน้าหวาดกลัว ไม่อยากมีสภาพแบบเด็กชายบี รีบส่ายหน้าปฏิเสธทันที ไม่ดีกว่านะ ไม่จริงอะดื่มฉันดีกว่า แล้วเธอจะลืมความทุกข์ เซบ้างเล็กน้อย ตับแข็งนิดหน่อย ทำลายสมองเบาๆ ตื่นมาตาแดง เสียงรถชนดังโครมใหญ่ เด็กชายบีถูกรถชนกระเด็นเพราะเมาเหล้า แต่ก็ยังไม่รู้ตัว ตะเกียกตะกายชวนให้เด็กชายเอมาดื่มเหล้าด้วยกัน ทั้งที่ตนตกอยู่ในสภาพเลือดกลบปาก ฟกช้ำไปทั้งตัว เอ้ย confirm เด็กชายเอเห็นสภาพคนเมาขาดสติ ไม่อยากเป็นเช่นนั้น จึงรีบปฏิเสธทันที ไม่ดีกว่า เมาแล้วแย่จัง ได้ไง ต้องสูบฉันสิ มาจากธรรมชาติล้วนๆ ชวนให้หัวเราะ ร่าเริง มีความสุขตลอดเวลา อาจหวาดระแวงบ้างเป็นบางครั้ง กล้ามเนื้ออ่อนแรงเล็กน้อย ภาพเด็กหญิงดี ร่างกายผ่ายผอม เหลือแต่กระดูก หน้าตาสกปรกมอมแมม ไม่มีเรี่ยวแรง เสียงแหบแห้ง เหม่อลอย confirm พูดจบก็ปลิวไปตามลม เด็กชายเอน่ากลัวตัวสั่น ไม่อยากมีสภาพแบบเด็กหญิงดีที่ผอมแห้งจนถูกลมพัดหายไป เลือกฉันดีกว่า ถ้าชอบแรงๆ เห็นเพียงดี เริ่มแล้วซึมซึมแรงๆเอาน่ะแค่ของโซ ตัวซีดเหลืองขอบตาคล้ำสมองและประสาทเสื่อมทักทาฉันก็แค่ทรมานก็เท่านั้นเอง ภาพเด็กชายเอนั่งกอดเข่าหนาวสั่นทุรนทุรายเปลือกตา ตาคล้ำน้ำลายไหล ตาเหลือก แค่ลมแดงเท่านั้นเอง เด็กชายเอปากเหนียกด้วยความกังวลตกใจ ฉันคือเจ้าแห่งความขยัน ทำงานได้ทั้งวันไม่ต้องหยุดพัก ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย พร้อมเพรียว ได้โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นของแถม เด็กชายลงนามนั่งนึกภาพไม่หยุดเพราะกินยาบ้าเข้าไป เช้าร่างกายและไม่ไหวแต่เด็กชายก็ยังเกิดอุบัติเหตุจากยกมือทำแผล ภาพคนติดยาเกิดประสาทหลอนจับมาขังด้านในเป็นตัวประกันเพราะหวาดระแวงกลัวจะมาทำร้ายตน เด็กชายเอสีหน้ารู้สึกกังวลสับสน จากนั้นมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เด็กชายเอรีบรับสาย รีบอยู่ไหน ตอนนี้แม่กับพ่อมาเป่าเค้กอยู่ที่บ้าน รีบกลับมาเร็วๆจ้า เด็กชายเอยิ้มดีใจกล่าวตอบ ผมจะรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุดเลยครับแม่ สาเหตุของการตกเป็นเหยื่อยาเสพติดมีด้วยกันดังนี้ หนึ่ง เพราะคึกคะนองอยากลองอยากรู้ สอง เพราะคิดว่าผู้ติดไม่น่าหรอก สาม เชื่อว่าทำให้ลืมความทุกข์ได้ สี่ เพราะถูกหลอกให้เสพเพื่อหวังให้ช่วยขายยาเสพติด ห้า เพราะนายจ้างต้องการให้ทำงานได้มากขึ้น หก หลอกให้ค้าประเวณี อ้าว แล้วถ้าผมพลาดไปใช้ยาเสพติดแล้ว จะทำยังไงได้บ้างล่ะครับ จะมีใครให้โอกาสผมบ้างไหมเนี่ย แน่นอนครับ เพราะผู้ผิดพลาดก็ต้องได้รับโอกาสและกำลังใจ โดยเฉพาะจากคนใกล้ตัว แม้ผู้เสพจะผ่านการบำบัดรักษาแล้ว ก็ยังจำเป็นจะต้องให้ครอบครัว ชุมชน สังคม ให้โอกาสประคับประคอง ให้ความช่วยเหลือและเป็นกำลังใจ คอยฉุดรั้ง เพื่อไม่ให้ผู้เสพที่ผ่านการบำบัดรักษา กลับไปเผชิญกับปัญหาเดิม เพื่อกลับสู่สังคมอย่างบุคคลปกติ ซึ่งจะเป็นการสกัดกั้นปัญหายาเสพติดไม่ให้ลุกลามต่อไป คุณทำได้หากพยายามและตั้งใจ ชีวิตได้เริ่มต้น ถ้าทุกคนให้โอกาส แล้วชุมชนจะมาช่วยแก้ไขเรื่องนี้ได้ยังไงอ่ะ ก็ไม่เห็นจะเกี่ยวเลย เกี่ยวสิ เพราะทุกคนในชุมชนน่ะ สามารถช่วยในการเฝ้าระวัง สอดส่องดูแลชุมชนละแวกบ้าน และต่อต้านการซื้อขายยาเสพติดได้อย่างมากเลยแหละ เมื่อทราบแหล่งเสพ แหล่งค้า หรือผลิตยาเสพติด ควรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบทันทีด้วยนะ ให้แจ้งตำรวจนะเหรอ เอ๊ะ ก็น่าจะใช่นะ เพราะว่านอกจากตำรวจแล้วจะแจ้งใครได้อีกล่ะ นอกจากตำรวจแล้วก็สามารถโทรไปแจ้งได้ที่สำนักงานปปสได้ที่เบอร์หนึ่งสามแปดหกหรือถ้าจะแจ้งตำรวจก็เบอร์นี้เลยหนึ่งหกแปดแปดทีนี้ก็หายสงสัยกันสักทีแล้วนะเด็กๆ มันก็หายสงสัยแล้วล่ะครับคุณหมอแต่ก็ยังติดอยู่อีกนิดนึง ฮะ ติดตรงไหนหรอ ก็ตรงที่ว่าไม่รู้จะเริ่มบอกกับครอบครัวยังไงดีละสิว่าฉันน่ะติดบุหรี่ถ้าพ่อรู้แล้วก็มีหวังโดนด่าเละ ไม่ต้องกลัวนะฉันจะไปเป็นเพื่อนนายเองลูกผู้ชายกล้าทำก็ต้องกล้ารับพ่อฉันชอบพูดเสมอว่าคนเราต้องให้โอกาสคนที่สำนึกผิด เอางั้นเหรอ เอางั้นสิ ไปกันเดี๋ยวนี้เลยดีกว่านะฉันว่า แต่แต่แต่ว่าฉันกลัวนี่นา ไม่ต้องกลัวหรอกนะมีฉันไปด้วยทั้งคนไปไปกันเถอะ
นิทานเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับสารเสพติดให้โทษเมื่อสักครู่นะคะ นักเรียนได้แนวคิดได้ข้อคิดแล้วก็ได้สาเหตุของการติดยาเสพติดนี้ได้ว่าอย่างไรบ้างคะ
การชักชวนจากเพื่อนๆค่ะ
มีปัญหาในครอบครัว เช่น ขัดแย้งหรือไม่เข้าใจกันกับพ่อแม่ค่ะ
การถูกหลอก เช่น การค้าประเวณี
อ่าถูกหลอกไปค้าประเวณีค่ะ
อยากรู้อยากลอง
การอยากรู้อยากลอง
นายจ้าง
สาเหตุมาจากนายจ้างอะไรนะคะ
นายจ้างอยากให้ ลูกน้อง
จ้างอยากให้ลูกน้องทำงาน
มีผล
เยอะขึ้น เลยให้เสพสารเสพติดเพื่อว่าจะได้ทำงานได้เยอะกว่าเดิม
อ๋อ ก็คือนายจ้างเนี่ยต้องการให้ลูกน้องหรือว่าลูกจ้างเนี่ยทำงานให้มันมากขึ้นเยอะขึ้นก็เลยให้ลองสารเสพติดเลยเพื่อที่จะได้ผลงานที่เยอะๆทำให้ลูกจ้างหรือว่าลูกน้องของเขาเนี่ยเกิดการติดสารเสพติดได้ค่ะ นะคะเมื่อนักเรียนรู้ทรารู้สาเหตุ แล้วก็รู้โทษของสารเสพติดแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนทำเป็นแผนผังความคิด ความรู้ที่ได้รับจากนิทานคุณธรรมเรื่องของกฎหมายสารเสพติดให้โทษลงไปในกระดาษแผ่นนี้นะคะ พร้อมกับตกแต่งให้สวยงาม ลงมือทำได้เลยค่ะ
เกิดจากที่การแบ่งของครอบครัว คือ ความเกิดจากเองอันที่เกิดจากแบ่งแบ่งของไปเลยกลายเป็นความตลอดเกิดปัญหาในครอบครัวแล้วก็ต่างๆนานา อ๋อสาเหตุอีกข้อหนึ่งก็คือไอ้นั่นไอ เอ่อเสพติดแล้วก็เงินถูกต้อง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิสวราสุขใส
สวัสดีครับกับผมนายปิยพัฒน์ใจเย็น
วันนี้พวกเราจะมานำเสนองานเกี่ยวกับสารเสพติดให้โทษค่ะ
สาเหตุหลักๆก็คือ เกิดจากตัวเอง เช่นความอยากลอง เกิดปัญหาในครอบครัว เกิดจากความตามเพื่อน หรือต้องการเป็นที่ยอมรับในกลุ่มวัยรุ่นครับ การป้องกันและหลีกเลี่ยง เช่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พา ลูกอมหมากฝรั่งเคี้ยวเพื่อลดความอยากครับ หรือหากิจกรรมกลางแจ้งอย่างมีประโยชน์ และทานอาหารอย่างมีประโยชน์เสมอครับ
สิบวิธีช่วยเลิกบุหรี่ หนึ่ง สร้างแรงจูงใจให้กับตัวเอง สอง ขอคำปรึกษา สาม ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง สี่ อย่ารอช้าลงมือทันที ห้า ห่างไกลสิ่งกระตุ้น หก ไม่หมกมุ่น ไม่ทำให้ตัวเองเครียด เจ็ด ไม่หวั่นไหว ทำจิตใจให้มั่นคง แปด หมั่นออกกำลังกาย เก้า ไม่ท้าทายบุหรี่ด้วยการกลับไปสูบอีกเป็นครั้งคราว และ สิบ อย่าท้อกับการต้องเริ่มต้นใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ